ผมครูแสน แสนยาโลหิตนาวี ผมเป็นนักธุรกิจ และเป็นครูสอนดำน้ำ PADI Course Director ผมรักกิจกรรม Adventure โดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้ง กลางทะเล ไอทะเล แสงแดด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัญหาของผมจึงเป็นใบหน้าที่หมองคล้ำ ดูโทรม และอาจจะดูแก่ก่อนวัยครับ ผิวหน้าหมองคล้ำนี่เป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับผม บางวันผมต้องถ่ายแบบ บางวันต้องพบปะธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการประชุม หรือการสังสรรค์ ทุกคนต้องดูดีที่สุด ผมจึงมองหาตัวช่วยที่ใช่ และผมมั่นใจใน The Touch อยากรู้ไหมครับ เพราะอะไร แน่นอนครับ ผมต้องการคลินิกที่สามารถตอบคำถามผมได้ ผมมีคำถามมากมาย ที่ The Touch Clinic มีทีมงานมืออาชีพ ที่สามารถตอบคำถามผมได้ทุกคำถามและแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ผมจึงมั่นใจใน The Touch Clinic ผมเป็นนักธุรกิจ ผมจะเลือกลงทุนกับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่ The Touch Clinic เขาคัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทุกคน ผมครูแสน ผมมั่นใจ The Touch Clinic แล้วคุณล่ะ อยากดูดีเหมือนผมหรือยัง?